สวัสดีครับอัลติสเข้ามาใหม่นะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าเป็นตัวอัลติสสีขาวมีแค่คันเดียวนะครับ ทั้งบริษัทมีคันเดียวเท่านั้นนะครับ สีขาวนวลๆสภาพกริบๆเนียบๆแบบนี้ และได้ปี 19 ด้วยไม่ใช่ปี 18 เห็นโฉมหน้าแบบนี้แล้ว บอกเลยนะครับว่าสภาพนี้หายากมาก1ใน100เลยนะครับ สภาพนี้บอกเลยว่าเนียบมากและไมล์ไม่ถึงแสนโล เป็นรถหน่วยงานที่ไมล์ไม่ถึงแสนโล ไมล์น้อยน็อตเดิมไม่มีขยับเลยนะครับ ย้ำนะ ใครหาอยู่รีบตัดสินใจรีบไทยโทรหาเป้นะครับ คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาทนะครับ ผ่อนประมาณ 7,000 นะครับ 7,000 กลางๆ 7,500 ถึง 7,000 ปลายๆนะครับ กรณีแบบฟรีดาวน์นะครับ และใครสนใจซื้อสดจากไฟแนนซ์บอกไปได้เลยนะครับ มีบริการจากไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านทั่วไทยนะครับ ไปได้หมดเลยนะครับ ย้ำว่ารถเนี่ยสวยตรงปกแน่นอนนะครับ เชื่อไม่เชื่อนะครับ เดี๋ยวเป้พาดูนะครับ รอบรถรอบคันภายนอกภายในห้องเครื่องช่วงล่าง พาเช็คให้ละเอียดทุกจุดเหมือนลูกค้ามารับชมเองที่บริษัทเพชรยนต์เลยนะครับ ใครอยากได้อัลติสสักคันประหยัดน้ำมันรถเดิมๆ สภาพดีๆ ใช้ยาวๆ 15 ปี 20 ปี ไม่มีปัญหาดูช่องนี้ซื้อกับเป้คุณดูถูกแล้วนะครับ แต่อยากได้รถสวยรถไม่สวยโหลๆราคาถูกแนะนำไปที่อื่นได้เลยนะครับ ผมบอกเลยผมขายรถเกรด A รถเดิมไม่มีน้ำท่วม ไม่มีจมน้ำไม่มีจะตกรถเล่มมีให้ดู ทุกคันนะครับ มาดูกันนะครับว่าเดิมไหมสภาพเป็นยังไง จะเริ่มจากจุดแรกด้านหน้าเลยนะครับ ตัวนี้บอกก่อนว่าปี 19 นะครับ ด้านหน้านะครับ ไฟหน้า ใสๆเหลี่ยมๆแบบนี้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector โคมด้านในสภาพใสเนียนกริบมีไฟ daytime ถึง 4 ดวงมาให้นะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาจะได้เป็นหลอดไส้ฮาโลเจน กระจังหน้าจะเป็นตัวโครเมียม 2 ชั้น มาพร้อมกับตัว กันชนหน้าที่เป็นสีดำด้านแต่กับตัวรถสีขาวนะครับ เรียกว่าเอกลักษณ์สวยลงตัวสีขาวมีคันเดียวนะครับ สวยสง่ามีราศีนะครับ ต้องขับสีขาว ใครชอบสีสว่างๆนะครับ กลางคืนเห็นชัด บอกเลยว่าสีนี้คันนี้เท่านั้นนะครับ และราคาของเขานะครับไม่แพงนะครับ 429,000 เท่านั้นนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ 7,500 นะครับ ฟรีดาวน์ได้ ดอกเบี้ยเริ่มต้นนะครับ 4 ปี 2.39 นะครับ และก็ไล่ step ไปนะครับ 2.79 3.09 4.09 อะไรเงี้ยครับ แล้วก็ไปถึง 5.79 ได้หมดเลย อยู่ที่ลูกค้านะครับ ประวัติเป็นยังไง เครดิตเป็นยังไงนะครับ สนใจ add ไลน์มาสอบถามเป้ได้เลยนะครับ เบอร์ 0947894848 รีบทักหาโทรหาเป้ด่วนเลย ตอนนี้รอรับสายอยู่นะครับ รอรับสายอยู่นะครับ กิ้งก้างมาได้เลยนะครับ ไม่ต้องเกรงใจ 24 ชั่วโมง พร้อมรับสาย พร้อมยินตอบถามทุกอย่างนะครับ พร้อมบริการนะครับมาดูกันนะครับ ด้านหน้าสวยหล่อขนาดนี้นะครับ ความสวยความเดิมดูเลยนะกระจังหน้าโครเมียม 2 ชั้น ฝากระโปรงสีขาวๆนวลๆสภาพกริบๆขอดูสภาพใสๆเสียงใสๆแบบนี้ บอกเลยว่าของเดิม ยางเปลี่ยนมาใหม่ ยางปี 23 นะครับได้ยางปี 23 เลยนะครับ เพิ่งเปลี่ยนยางมาให้ใหม่ บอกเลยว่าแค่ยางก็ลูกค้าก็คุ้มแล้วนะครับ คันนี้ใครได้ไปนะยาง P3 เปลี่ยนมาเป็นหมื่นแล้ว ลูกค้า save ไปอีกเป็นหมื่นนะครับใช้ไปยาวๆเลย และการดูแลก็ง่ายขับไปครบหมื่นโลกับยางทีนึงประมาณ 30 บาทต่อล้อแค่นั้นเองนะครับ เข้าศูนย์เข้าอู่ได้หมดเลยนะครับ ส่วนแม็กนะครับได้เป็นแม็กสีดำปัดเงานะครับ ABS 4 ล้อมีให้ครบ ตัวเครื่องเป็น Dual VTI โลโก้อยู่ตรงนี้เห็นไหมนี่ครับ คันนี้บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ กระจกของเดิมโตโยต้านะครับนี่ของเดิมโตโยต้าด้วยนะครับ ภาษีพรบลูกค้าไม่ต้องเสียตังค์ต่อเพิ่มนะครับ เป็นหมื่นเป้ต่อให้ฟรีปีแรก ลูกค้าก็บอกเลยว่าเป็น gift set ของขวัญไปเลยนะครับสำหรับปีแรกหารถไปใช้งานปีใหม่กันนะครับ แบบนี้คุ้มๆนะครับ ใครหารถไปใช้ปีใหม่กันแล้วนะครับ นี่บอกเลยคันนี้ ซื้อวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้า สนใจทักมาโทรมาได้เลยนะครับมาดูกันต่อนะครับ รอบคันติดฟิล์ม 40 นะครับ เบอร์ 40 ติดมาให้แล้วกรองแสงอย่างดี หูจับประตูนะครับ เดิมๆไม่เอาครับ นี่ติดกันรอยมาให้ เห็นไหมครับนี่ติดกันรอยนะครับ จับไปไม่มีรอยแน่นอน มีกันรอยติดมาให้แล้วครบๆนะครับ เพิ่มความสปอร์ตเพิ่มความสวยให้ตัวรถด้วย และจุดสำคัญที่ดูไม่ได้เลยก็คือเปิดประตูมานะครับ นี่เสาบีนะครับหัวน็อตเดิมโครงสร้างเดิมๆนะครับ เดือนกรกฎาคมปี 19 เห็นไหมครับ นี่ครับบ่งบอกว่ารถคันนี้ผลิตตรงปีตรงรุ่นแล้วก็เป็นเพจอยู่ครบๆแบบนี้นะครับ และดูตรงนี้แกะดูนะครับอึ๊บออกแล้วเม็ดอาร์คเดิมสปอตเดิมโครงสร้างเดิมสวยเนียนกริบเลยเห็นไหมครับ สวยเนียนกริบเลยนะครับ นี่เม็ดอาร์คเดิมนะครับ นี่ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับ ขอเก็บขอปิดนิดนึงนะครับสภาพเดิมนะครับแอร์แบ็กมีให้ครบซ้ายขวาหน้าหลังหัวเข่าถึง7ใบนี่ครับแอร์แบ็กตรงนี้มีให้แล้วก็ตรงคอนโซลเป็นบุนุ่มสีดำตัดกับสีเบจประตูนี่ครับดูซีลนี่เห็นไหมสภาพเดิมนะครับนี่ซีลสภาพเดิมเป็นแบบนี้ และดูเสาซีนะครับเสาซีนะนี่ครับ สภาพเดิมนะครับนี่เห็นไหมสีเดิมเท่ากันหมดเลยนะครับเบาะด้านในเป็นโทนสีสว่างสีเบจสีครีมแบบนี้ มีจุดยึดมีสายบงสาย belt ให้ครบๆนะครับ เรื่องความปลอดภัยอัลติสเขาให้มาเป็นที่หนึ่งอยู่แล้วนะครับเม็ดอาร์คสปอตเดิมนี่ต้องแบบนี้นะครับไล่ดูเลยเม็ดอาร์คแท้ทุกเม็ดทุกจุดนะครับ ไม่มีน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะครับ ย้ำนะครับ ไม่มีน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะครับ ใครอยากได้รถสวยๆไม่มีย้อมติดต่อมาหาเป้ได้เลยนะครับ 0947894848 อยู่กรุงเทพนะครับ อยู่หรือต่างจังหวัดซื้อได้หมดนะครับ ผมบอกเลยหรือปริมณฑลก็ซื้อได้นะครับพนักงานบริษัทนะครับข้าราชการนะครับรัฐวิสาหกิจต่างๆนะครับรับราชการต่างๆออกได้หมดนะครับ บอกเลยนะครับ ลูกค้าผมเป็นตำรวจเนี่ยมาซื้อกันเยอะมากนะครับ มาซื้อกันเยอะมากนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยพนักงานบริษัทพนักงานโรงงานเนี่ยเยอะนะครับรายได้ 20,000 ขึ้นไปนะครับ 20,000 30,000 บอกเลยซื้อสบายนะครับคราวนี้มาดูการด้านท้ายนะครับ ตัวนี้ไฟท้าย LED Light Guiding เป็นตัว two tone นะครับ ไฟเบรกเป็น LED นะครับ แล้วข้างบนเนี่ยจะเป็นโครเมียมข้างล่างเป็นสีแดงเห็นไหมครับ จะตัดกันชัดเจน แล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยให้ถึง 2 จุดด้านหลังนะครับ ติดมาแล้วซ้าย 1 ขวา 1 ครบๆ และก็มีกล้องหลังให้ด้วยนะครับกล้องหลังมีครบเลยเห็นไหมครับ ฝาท้ายเปิดเป็นไฟฟ้านะครับ ถ้าเป็นพวก vios อาจจะไม่มีฝาเปิดแบบนี้ให้ นี่คือ อัลติส นะครับ เรียกว่าเป็นรุ่นพี่ของ vios นะครับ ก็เรียกว่าแก้ไข ข้อจุดบกพร่องมาให้หมดแล้วนะครับ ฝาท้ายเดิมเดิมซีลเดิม ไม่มีแกะไม่มีไขดูได้เลย เม็ดองเม็ดอาร์คนี่ครับรอยต่อรอยเชื่อมต่างๆไม่มีเลยนะครับ นี่เดิมแท้จากโรงงานต้องเป็นแบบนี้นะครับ ฝาก็เดิมเดิมซีลเดิมนี่เห็นไหมซีลขอบฝากระโปรงเดิมหมดเลยนะครับ กดดูกดเข้านะครับ นี่แบบนี้คือของเดิมถาดลองยกดูนะครับ ตัวถังเดิมสภาพเดิมนะครับ ตัวนี้เรียกว่าตัวซีลเนี่ยได้เดิมๆจากโรงงานเห็นไหมครับ ดูดิเดิมๆนะครับ สภาพสวยเลย ซีลเดิมท้ายเดิมไม่มีชนนะครับ ดูเลยนะ นี่เห็นไหมครับ ท้ายเดิมไม่มีชนนะครับ สภาพนี้กริบกริบนะครับ ราคา 429,000 ผ่อนอยู่ 7,500 ฟรีดาวน์ได้บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ มาได้เลยนะครับ ผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนบัตรเครดิตผ่อนมอเตอร์ไซค์ผ่อนดีผ่อนตรงเกินปีออกได้นะครับ และลืมบอกอีกอย่างหนึ่งอัลติสนะครับ ข้อดีของเขานะครับ ล้อหน้าล้อหลังนะครับ สังเกตว่าจะมีตัวดิสเบรกหน้าหลังเห็นไหมครับเขาให้ ABS มา 4 ล้อไม่พอดิสเบรกหน้าแล้วก็หลังด้วยครบๆเลยนะครับ ซึ่งรถบางรุ่นจะไม่มีตัวล้อหลังเป็นดิสมาให้ตัวนี้ให้เป็นดิสมาแล้วนะครับ เรื่องการเบรกนะครับ แล้วเรื่องความปลอดภัยไว้ใจเขาได้เลยนะครับ ใครหารถเอาไว้ส่งลูกส่งหลานขับสบายๆคันนี้ปัญหาน้อยไม่จุกจิก ผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับ และดูนะครับ ด้านในกว้างโปร่งแบบนี้นั่งสบายๆนะครับ ราคาสูงราคาโปร่งนะครับ เป้สูง 185ยังนั่งสบายเลยนะครับด้านหลังนะครับ เพิ่มความสะดวกก็คือมี fast charge 2.1 แอมป์มาให้ 2 จุดนะครับรถสภาพแบบนี้โคตรคุ้มนะครับ โคตรคุ้มนะครับ โครงสร้างเดิมเม็ดอาร์คแกะดูเลยเห็นไหมสปอตเดิมนะครับ นี่เดิมๆนะครับ ได้ไปบอกเลยว่าคุ้มนะครับ คราวนี้มาดูกันนะครับ สมัยที่มีมาให้นะครับ แต่ตรงนี้เลยนะครับ มีนะครับ เซ็นทรัลล็อกมีนะครับเซ็นทรัลล็อกมีนะครับ ครบเลย กระจกนะครับพับไฟฟ้า push start มีครบนะครับแอร์แบ็กมีให้ครบซ้ายขวาหลังหัวเข่านะครับ ไมล์90,000นะครับ ไมล์90,000เท่านั้นนะครับ ไมล์น้อยนะ ไมล์น้อยนะครับ90,000เดี๋ยวเหยียบเบรกกด push start ปุ๊บ ระบบไฟทุกอย่างทำงานนะครับ นี่ทุกอย่างทำงาน ลำโพงดังปกตินะครับ ไม่มีบกพร่องอะไรเลยนะครับ มีช่างตรวจให้อยู่แล้วประมาณ200กว่ารายการครบๆนะครับ และไม่พอถ้าจัดไฟแนนซ์กับเราเนี่ย เดี๋ยวเรามีช่างจากบริษัทนอกมาตรวจให้อีกหนึ่งรอบนะครับ เรียกว่าเพิ่มความมั่นใจลูกค้าบอกเลยว่าเราตรวจสุขภาพรถให้นะครับ ทั้งหมด 274 รายการนะครับ จอมีนะครับ เป็นจอ FM AM นะครับ CD แล้วก็ คันนี้นะครับ บอกเลยว่าคุ้มนะครับ คุ้มมากๆนะครับ AUX USB มีให้ครบ แอร์อนาล็อก นะครับ กุญแจเป็น keyless แบบนี้ มีกุญแจ2ดอกนะครับ บอกก่อน เกียร์ CVT Auto เกียร์ CVT โอ้เพลงมายังเพลงน่าฟังมากเลย เกียร์ CVT Auto นะครับ มีโหมด manual ด้วยขึ้นเขาลงเขาสบายนะครับ เครื่อง1,600 ซีซีเบรกมือได้ manual แบบนี้ สภาพกริบๆไมล์90,000นะครับ ไมล์90,000เท่านั้นนะครับ เล่น MP 2 V3 ได้ เครื่องเสียงได้ CD ได้ครบนะครับ ได้ push start มาแล้วก็ครบอีกเช่นกันนะครับ ทางขวาเป็นพวกระบบไฟหน้านะครับ ทางซ้ายเป็นตัวนี่ครับที่ปัดน้ำฝนครบนะครับไฟสไลด์มีให้ครบครบใช้ได้ปกติ ตัวกระจกมองหลังมีครบคราวนี้ไปดูกันในส่วนของห้องเครื่อง ไปดูห้องเครื่องกันนะครับ ห้องเครื่องเป็นยังไงเราไปดูนะครับ ห้องเครื่อง รถคันนี้ถ้าขับเกิน 20 มันจะล็อกให้เองออโต้กันเราลืมล็อกนะครับ และจุดสุดท้ายที่คนดูคือจุดนี้นะครับ เครื่องฝาแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมไหมเดี๋ยวเป้พามาดูพาตรวจเลย เหมือนลูกค้ามารับชมเองที่บริษัทรับประกันว่าสวยตรงปกแน่นอน เริ่มจากมองไปทางขวาตรงนี้ หัวน็อตเดิมไม่แกะไม่ไขไม่ขยับเห็นไหมครับ ดูได้เลย ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยชนนะครับ นี่สภาพเดิมๆนะครับ สภาพเดิมๆเลยนะครับ0L อยู่ครบนะครับ 3L 3R อยู่ครบนี่ครับสภาพเดิมสภาพสวยนะครับ สภาพเดิมสภาพสวยเลยนะครับ3R ก็อยู่ครบเช่นกันนะครับนี่ครบนะครับซีลตัวถังเดิมสภาพเดิมนะครับตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบนะครับ หัวน็อตต่างๆ สภาพเดิมซีลเดิมนะครับซีลเดิมนะครับนี่ซีลเดิมสภาพเดิมนะครับสติ๊กเกอร์มอกโรงงานอยู่ครบเช่นกันนะครับ ตัวเครื่องเป็น Dual VVTi นะครับ 1,600 ซีซี 125 แรงม้า อัตราเร่งสบายๆนะครับ เร่งแซงซ้ายขวาบอกเลยว่าชิวๆแบตเตอรี่ก็เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่เดือน 3 ปี 67 เท่านั้นนะครับ ใหม่กริปทุกอย่างเลยนะครับ เรียกว่าคันนี้พร้อมใช้พร้อมขี่ใครสนใจ add ไลน์มาทักมาได้เลยนะครับ อาณาจักรรถอัลติสมือ 2 ต้องที่นี่เท่านั้นมีให้เลือกมากกว่า 70 คันนะครับ ผมถ่ายรีวิวให้ดูวันละคัน 2 คันนะครับ ก็ลูกค้าติดตามไว้เลยจะไม่พลาดกันนะครับ ถ่ายไว้ได้เลยนะครับ ออกได้ทุกอาชีพนะครับ พนักงานบริษัท ราชการเจ้าของธุรกิจออกได้หมดนะครับ และก็ทุกจังหวัดด้วยนะครับ ใครสนใจคันนี้บอกเลยว่าอย่าลืม add ไลน์มาที่เบอร์ 0947894848 เป็นไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็พารีวิวนะครับ พาดูพาตรวจพาเช็คทั้งหมดแล้วนะครับ คันนี้บอกเลยว่าจะยางปี 3 คุ้มมากๆ กระจกรอบคันของเดิมแท้จากป้ายแดงโตโยต้าและที่สำคัญระบบไฟทุกอย่างใช้ได้ไม่มีปัญหาอะไรเลย รถในงานประวัติศูนย์คันนี้ใครสนใจกับราคา 429,000 ผ่อนอยู่ 7,500 add ไลน์มาทางหาเป้ได้เลย ย้ำเลยนะครับว่ามีคันเดียวสีขาวไม่อยากให้พลาดกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมและพบใหม่นะครับผมสวัสดีครับ